สวัสดีค่ะ มาเบิ่งต้นยางนากันค่ะ คือ โอ้ย ร้อน ไปเอาต้นยางนามาค่ะ เอามาปลูกเนาะ ปลูกบ่เบิด ปลูกไม่หมดก็เลยจะส่งต่อนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาอ่ะเว้าถึงเรื่องต้นยางนากันค่ะ เนี่ย อ่ะ คือต้นยางนาที่ ที่หนูเอามาปลูกรอบที่แล้วค่ะ ก็คืออ่ะ รอบช่วงฝนตกใหม่ๆเนาะ ปลูกไม่หมด แต่ว่าเราโรยเชื้อไปแล้วห้ารอบแบบจุๆโรยเองค่ะ เฮามีอ่ะน้ำเชื้อเห็ดเองเนาะค่ะ ก็คือเฮามีน้ำเชื้อหมักใส่ถังแบบนี้นะคะ อ่ะหลายถังเลย แต่ว่าหนูหนูได้จำหน่ายไปหมดแล้ว ได้ขายไปเบิดแล้วค่ะ ไม่ไม่ค่อยได้มาลงขายเนาะค่ะ เพราะว่าอ่ะในพื้นที่ใกล้เคียงเฮาเพิ่นก็ต้องการที่จะเอาเชื้อเห็ดไปโรยคือกันนะจ๊ะ ก็เลยขายให้เพิ่นเนาะ อ่ะทีนี้วันนี้ว่าจะไม่ขายแล้ว แต่ว่าเพิ่นขออีกสองขวดได้ไหม ก็คืออ่ะให้เพิ่นขอซื้อต้นยางนาเนาะค่ะ ก็คืออ่ะอยู่สวนของเฮานี่มีบ่เยอะค่ะ ก็คือหนูซื้อมาปลูกบ่เบิด คันผู้ใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ค่ะ ต้นละยี่สิบห้าบาท ก็คือใส่เชื้อเห็ดให้เรียบร้อยบ่ต้องไปซื้อเชื้อเห็ดอยู่ไสมาใส่อีกค่ะ เพราะว่าอ่ะเชื้อที่ใส่นะคะอ่ะดูต้นยางนาก่อน พร้อมปลูก เวลาเฮาปลูกเฮาก็เฉือนอ่ะถุงก้นตรงนี้ออกเนาะค่ะ แล้วก็อ่ะดึงดึงเฉพาะก้นออกแล้วก็ปลูกลงหลุมเลยค่ะ เนี่ยใยก็จะมีล้อมรอบเนาะค่ะ ยื่นหากฝอยของต้นยางของเฮาเนี่ยค่ะ ก็คือติดแล้วติดเชื้อเห็ดแล้ว เชื้อเห็ดที่เฮาใส่มีเชื้อเห็ดหยังแน่ก็คืออ่ะหนึ่งก็คือเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ เห็ดละโงกแดง ละโงกแดงนี่อ่ะได้มาจากลาวเนาะค่ะ ละโงกแดง สีส้ม อ่ะ สีเหลือง อันนี้คือเห็ดละโงกค่ะ ละโงกขาว เห็ดถ่าน เห็ดกอ เห็ดตะไคร้ เห็ดผึ้ง เห็ดนาแล อ่ะ ทุกอย่างเห็ด เห็ดปวกจะร่วมอยู่ในถังนี้ถังเดียวก็คือหนูไม่ได้แยกหมักนะคะ ก็คือหนูหมักรวมกัน หนูได้มาหนูก็มาหมักรวมกันไว้ อ่ะเฮาก็เลยเอาเชื้อของเฮาเนี่ยค่ะ เป็นหยังคือว่าอ่ะโรยเชื้อแบบจุๆเนาะค่ะ เทลงไปแบบจุใจเลยก็เพราะว่าเฮามีเชื้อเห็ดของเฮาเอง นี่ล่ะค่ะเหตุผลที่อ่ะเราไปซื้อต้นยางนาเนาะค่ะเฮาสิบ่ได้คิดว่า เออเฮาต้องไปเพิ่นโรยเชื้อให้ไปจั่งซี้นะคะ บางครั้งเขาไม่มีเชื้อเห็ดเอง เขาต้องซื้อจากที่อื่นมาในปริมาณที่น้อย เขาก็สิหดบ่บ่จุใจคือเฮา แต่ว่าอันนี้มันเป็นเชื้อของหนูเอง หนูได้ซื้อต้นยางนามา หนูก็เอามาพักไว้ หนูก็มาราดไปห้ารอบค่ะ แบบจุๆ คันผู้ใดสนใจก็ทักทายเขามาได้เด้อค่ะ ก็คือเรามีจำหน่ายให้ใน อ่ะ ปริมาณที่อาจจำกัดนิดนึงค่ะ มีประมาณร้อย ร้อยกว่าต้นค่ะ ประมาณร้อยห้าสิบต้นเนาะ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ ก็คือเราปลูกไม่หมด มันเต็มพื้นที่ของเฮานะคะ ก็คือที่เฮาปลูกไปนะมันติดเบิดแล้วค่ะ มันติดแล้วเนาะ ก็คือเฮาซื้อมาซ่อมซื่อๆ อ่ะ สนใจทักทายได้ค่ะ ต้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ แต่ว่าน้ำเชื้อเห็ดเราไม่มีแล้วนะคะ ก็คือจะราดอีกรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้าย รอบที่หกละค่ะ กะ กะบ่มีแล้ว เพราะว่าจะแบ่งขายให้เพิ่นเนาะ คืออ่ะ บางคนนะคะ เฮาก็ขีนเพิ่นบ่ได้ เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องได้ขายให้เพิ่นนะคะ ถึงมันจะหมดกะ กะปล่อยให้หมดไป เดี๋ยว อ่ะ ปีนี้เดี๋ยวมาทำใหม่ มาทำใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าได้สั่งเชื้อเห็ดไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปเอา จ้า พ้อกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ